โอ้น้ำเนาะครับน้ำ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 ครับผมน้ำเต็มน้ำไปหมดแล้วครับเนี่ย หาไม่ยากนะครับน้ำเขาเนี่ย สวัสดีครับผมนี่วันนี้มาเจอกันครับผมวันที่20 กันยา หลังจากพายุมาครับผมพายุโนอุนโนอืบโนอึงอะไรไม่รู้มา2 วัน 3 วัน ปรากฏว่าโอ้โหตกได้สะใจมากเลย เต็มบ่อทุกบ่อครับผมเนี่ยสิ่งที่ต้องการ ได้เกินด้วยเขาเนี่ยล้น ป่าที่เลี้ยงไว้ก็โอ้โหเต็มทุ่งนาไปหมดแล้วครับป่าบ่อผมเนี่ย ยิ่งถ้าบ่อใหญ่ข้างในนู้นที่เลี้ยงไว้บ่อใหญ่ป่าเยอะครับบ่อนู้น ออกบันวานเลยนะครับปลาหมอปลานิลปลาดุก อันนี้ก็เป็นบ่อข้างในนะครับผมก็ ท่วมมาถึงในป่ามะขามนี่เลย ป่ามะขามนี่ครับเต็มไปด้วยป่าแล้วครับผมเมื่อวานนี่ฝนตกแรง เนี่ยตอนนี้มันได้ยุบลงแล้วเมื่อวานนี่มีแต่ป่านะครับป่าทับทิมปลานิลเต็มนี่แหละครับผมลูกชายมาจับเมื่อวานเนี่ย ป่ามะขาม ทุเรียนปลูกไว้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะครับเขานี่ ท่วม ตกละโลกตายแท้ๆผมว่า ถ้าไม่ตายก็ดีไปครับผมอยู่ได้อีกนานถ้าไม่ตายก็ชุ่มชื้นได้อีกนานครับเดี๋ยวพายุลูกนี้ออกไป นี่ครับผมผลจากพายุมาก็ดีอย่างไม่ดีอย่างครับผม ดีก็คือปลาได้ออกไปกระจายแพร่พันธุ์ข้างนอกครับผมเนี่ยหลังจากที่อยู่ในบ่อมานานก็ได้ออกไปสู่บ่อคนอื่นมั่งอะไรมั่งก็ไม่ว่ากันครับผม ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับผมมันจะได้ไปเจริญเติบโตตรงอื่นคนอื่นก็จะได้มีกินด้วยครับผมบ่อใหญ่ออกเยอะเลยครับผมปลาบ่อผมมันเยอะปลาบ่อนู่น ปลานี้มันออกลูกปรากฏว่าน้ำท่วมบ่อไปนู่นยาวไปเลยครับ พวกมาดักตรงหลัง <coughs> ที่นาติดของผมเนี่ยปรากฏว่าได้ทั้งปลานิลปลาดุกครับปลาหมอเต็มไปหมดเลยครับผมเอาไปทำปลาล่า เมื่อวานก็ไปได้ขอเขาปลาหมอเขามาต้ม มีแต่ตัวใหญ่เพราะว่าผมเลี้ยงปลาหมอชุมพรไว้ หลายปีแล้ว มันก็เอากินยากพอดีฝนตกมาก็ได้ออกนี่นานๆ ตั้ง 2-3 ปีมา4 ปีแล้วว่าครับพอได้เห็นนี่ฝนตกแบบนี้แล้วน้ำเต็มบ่ออย่างเงี้ย น้ำท่วมทุ่งอะไม่ค่อยเห็นนะครับผมเนี่ย นี่ครับผมพามาชมบรรยากาศ วันนี้ก็ว่าจะมาอัดคลิปทาบมะม่วงต้นกอดไม่รอบนี่ให้เป็นต้นมะม่วงพันธุ์เตี้ยๆนะครับรอชมคลิปหลังเด้อคนไหนเป็น FC อยากทาบกิ่งพันธุ์มะม่วงแบบต้นกอดไม่รอบแล้วทำให้ต้นเล็ก เดี๋ยวผมจะพาทาบว่าเขาทาบยังไง เดี๋ยวพาชมสวนก่อนครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ ต่อไปก็จะได้น้ำพันธุ์ป่ามาปล่อยครับผมมีน้ำแล้ว มีน้ำแล้วก็มีเดี๋ยวมีชีวิตครับผมตรงนี้ เดี๋ยวพอฝนออกก็จะมาดำเนินการ ทำนู่นทำนี่ครับผมทำเป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวนะครับผมเนี่ยให้ฝนออกก่อน นี่คนไหนเป็น FC ฉันก็เตรียมมาได้ครับผมมาสวน น้องเอสวนเกษตรบ้านไร่เนี่ยมาเลยครับผมยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ใครอยากมาดูสวนมาดูระบบการวางน้ำระบบการจัดการครับผม นี่จัดการแบบไหนมันยังโอเคครับผม ทำแนวไหนมันยังจะรอด เดี๋ยวจะพาไปชมบ่อด้านในครับ อันนี้ก็เป็นบ่อด้านในครับนี่อันนี้บ่อที่กระท่วมเมื่อวานก็โอ้โหท่วมเมื่อวานท่วมนะครับ อันนี้น้ำมันได้ไหลออกไปลงอีกบ่อนึงนะปลาก็ออกเยอะนะครับปลาทับทิมผมนี่ออกเยอะ ถือว่าไปปล่อยไปก็แพร่พันธุ์กระจายทั้งอื่นครับผมเนี่ย ปลาก็กำลังจะได้กินครับผมเนี่ยที่สวนผสมผสานโคกหนองนาเล็กๆครับผม นี่ ก็เหมือนเดิมครับผมใครกดติดตามช่องฉันก็ มีผัวให้ผัวรักมีเมียให้เมียหลงครับผมซื้อไว้ให้ถูกไว้นี่แหละครับผมใครกดติดตามช่องนี้ได้แต่ความรู้ครับผมเพราะว่า ผมจะนำเสนอที่มันมีความรู้ดูแบบมีสาระแบบบ้าๆแต่ได้สาระครับผมดูช่องฉันเนี่ยดูตัวฉันเนี่ยดูฉันทำนู่นทำนี่ ผมแนะนำไปนี่มีแต่สาระทั้งนั้นนะครับผมเนี่ย คือทำคลิปไม่ได้หวังยอดดูครับผมของผมเนี่ยทำคลิปหวังให้คนทำ หวังให้คนดูไปทำตามแล้วทำได้ครับผม นี่ไม่ใช่ว่าทำคลิป หวังแต่ยอดดูไม่ใช่นะครับผมหวังแต่ยอดไลค์ไม่ใช่เด้เขาบอกผมทำคลิปนี่ หวังว่าคนที่ยังทำไม่เป็นทำตามอยากหรืออยากศึกษานี่เอาไปทำต่อยอดได้เลยครับผม ดูนี่มีแต่ของจริงนะครับอย่างการปลูกทุเรียนเนี่ยของจริงได้เนี่ยไม่ต้องกางร่มเนี่ย ไม่ต้องกางร่ม นี่ พอดีเห็นหลายๆคลิปบางท่าน ทำคลิปนี่หวังแต่ยอดดูจนเกินไปครับผม หวังแต่ยอดดูจนเกินไปหวังยอดกดดูเข้าไม่มีความหมายครับผม เราทำคลิปก็หวังเพื่อว่า จะได้เป็นแนวทางกับคนไม่เป็นครับผมไปทำตามไปต่อยอดได้ครับผมเนี่ยของผมเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะ นี่คนไหนกดติดตามช่องฉันก็ได้แต่ความรู้ครับเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยมะม่วง ทำยังไงมันยังจะเป็นลูกเร็วเนี่ยครับเห็นลูกไหมนั่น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  ครับยังไงมันยังจะเป็น กิ่งสวยต้นลูกเลี้ยวในแบบนี้แหละครับเห็นผลเนี่ยปลูกทุเรียนทำยังไงยังจะรอดนี่ครับผมแต่อันนี้ยังรู้ว่าไม่รอดไม่รอดนะอันนี้ยังไม่รู้ครับผมต้องรอชมกันต่อไปครับ อันนี้ต้องทุเรียนเนี่ยต้องติดตามกันยาวๆครับผมมันหนังรักชีวิตสามเศร้าแหละครับประมาณนั้นแหละทุเรียนนี่ ครับผม ไม่มีการมา สร้างภาพถ่ายเพื่อหวังยอดดูยอดไลค์ไม่ใช่นะครับผมของ ไม่เหมือนกับไม่เหมือนคลิปอื่นแน่นอนครับผมของผมเนี่ย ของจริงครับเรื่องจริง เพราะว่าเห็นหลายๆคลิปบางท่านลงคลิปก็ ประเภทว่า หวังยอดดูยอดไลค์ครับผมหวังยอดดูยอดไลค์จนเกินไปไปแกล้งทำแกล้งอะไรมัน ไม่ work ว่ะผมว่ะ ครับผมมันต้องอย่างนี้ครับผมเนี่ยของจริงมองเห็นด้วยตา นี่ครับผม นู่นเดี๋ยวคลิปหลังจะมาให้ดูอยู่นู่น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 เห็นพันผ่าขาวๆไหมนะ มะม่วงทาบหัวกับหัวกับหางครับมะม่วงทาบตีลังกามะม่วงทาบเป็นงาช้างนั่น มีไหมครับผมมีคนบ้านไหนไม่ทาบมะม่วงเอาหัวลงดินเนี่ย นี่มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละครับที่ทำได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนำเสนอว่าฝนตกเนี่ยมันจะรอดไม่รอดนะครับผมฝนตกหลายวันเลยเนี่ย ทาบได้ประมาณ10 กว่าวันเลยเดี๋ยวพาไปชมเนี่ยครับผมคลิปหลังเนี่ยอย่างอันนี้ก็ฝากกดติดตามเด้อครับเด้อ กดติดตามช่องฉันได้แต่สาระครับผมได้ความรู้ เรื่องจริงมาคุยกันครับผมไม่มีการเอาเรื่องเล่นๆมาคุยกันนี่มะม่วงครับผม ผลงานออกมาเห็นชัดเจนครับผมเนี่ยอย่างวันนี้สวัสดีครับผม